ในช่วงที่คุณภาพอากาศนะไม่ปลอดภัยสำหรับเราทุกคนนะครับ ทุกคนก็เลือกที่จะใส่แมสเพื่อป้องกันฝุ่นควันและมลพิษจากภายนอกนะครับ แต่พอเราขึ้นรถนะครับทุกคนทำเหมือนกันก็คือการถอดแมสออกเพราะคิดว่าอยู่ในรถแล้วจะปลอดภัย แต่ความจริงนะครับไส้กรองแอร์ในรถนะครับมันไม่ได้ละเอียดที่จะป้องกันฝุ่นควันและมลพิษจากอากาศได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะเวลาเราจอดรถติดอยู่เราก็จะได้กลิ่นควันเข้ามาในตัวรถบ้างอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ที่เราจะแก้ปัญหาได้ก็คือการใช้เครื่องฟอกอากาศภายในรถนั่นเองครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว เจ้า Airgle AG ยี่สิบห้า เครื่องนี้ครับ และนี่ครับก็คือ Airgle AG ยี่สิบห้า นะครับ เครื่องฟอกอากาศในรถเจ้าแรกในไทยครับที่ใช้ฟิลเตอร์กรองอากาศเกรดการแพทย์ และมันยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีการฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี ยู วี ซี นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะมีอะไรในกล่องให้เราบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับคือตัวเครื่องฟอกอากาศที่มาพร้อมกับชุดฟิลเตอร์นะครับสองนะครับก็คือเมาส์สำหรับติดตั้งเครื่องฟอกในรถพร้อมสายรัดเบาะถึง สี่ ชิ้นนะครับ และก็มาพร้อมกับน็อตและไขควงที่แถมมาให้ด้วยนะครับต่อไปนะก็คือสายเชื่อมต่อระบบในรถนะที่มีความยาวถึง สามจุดห้า เมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีสายพร้อมหัวปลั๊กสำหรับใช้งานแบบตั้งโต๊ะอีกต่างหาก และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือคู่มือการใช้งานนั่นเองครับ ส่วนการรับประกันตัวเครื่องของ Airgle AG ยี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นการรับประกันแบบออนไลน์นะครับไม่ได้มีใบมาให้สำหรับดีไซน์นะครับหน้าตาเครื่องก็จะดูเรียบง่ายนะขนาดก็กำลังพอเหมาะ ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูตอนนี้เลยครับ ขออุปกรณ์หน่อยโอเคขอบคุณครับ เปิดเครื่อง ซึ่งน้ำหนักนะผลที่ได้มาคือ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมโดยประมาณนะครับ ก็สามารถเอาไปติดตั้งในรถนะครับได้อย่างสะดวกนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปใช้ตั้งในห้องทำงานนะครับ ก็ไม่เกะกะพื้นที่ทำงานของเราเลยครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องลมสำหรับปล่อยอากาศบริสุทธิ์และตัวควบคุมสำหรับการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์เปิดปิด และก็ช่องสำหรับเสียบสายเชื่อมต่อการทำงาน ช่องติดตั้งเมาส์และแผ่นกันลื่นครับ ส่วนทางด้านข้างนะจะเป็นช่องลมดูดอากาศเข้าไปฟอกในตัวเครื่องนะผ่านตัวกรอง สาม ชั้นได้แก่ Pre-filter ด้านข้างนะที่สามารถกรองเส้นผมขนสัตว์และฝุ่นละอองขนาดใหญ่ภายในรถ ส่วนภายในก็จะประกอบไปด้วย carbon filter หรือแผ่นกรองคาร์บอนที่ช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ สารก่อมะเร็ง ควันบุหรี่ และสารระเหยอื่นๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอย่างสารฟอร์มาลดีไฮด์หรือสารระเหยจากน้ำมันรถออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น C HEPA หรือฟิลเตอร์ HEPA เกรด เอช สิบสี่ ของ Airgle นะครับที่สามารถกรองฝุ่นละอองและสสารขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไมครอน ออกไปได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก่อนจะฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆที่หลงเหลืออยู่ด้วยรังสี ยู วี ซี จากแท่งไทเทเนียม Pro ยู วี และส่งผ่านอากาศบริสุทธิ์ออกมาผ่านมอเตอร์ด้านหน้าของตัวเครื่อง สำหรับใครที่รู้สึกคุ้นๆนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจไปเพราะว่า Airgle AG ยี่สิบห้า นะครับใช้ฟิลเตอร์เกรดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องรุ่นใหญ่อย่าง Airgle AG หกร้อย และรุ่นกลางอย่าง Airgle AG สามร้อย เลยครับแถมยังได้การรับรองจาก เอฟ ดี เอ ของสหรัฐนะครับพร้อมกันนี้ยังการันตีด้วยคุณภาพมาตรฐานจาก ซี อี และ ซี บี ของยุโรปครับเรียกได้ว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศในรถที่มีคุณภาพสูงเลยทีเดียว ในส่วนของการติดตั้งเพื่อใช้งานในรถนะก็ทำได้ทั้งการวางแถวที่พักเบาะและการแขวนด้านหลังเบาะโดยการวางตรงที่พักเบาะนะก็ให้วางเครื่องนอนในแนวขวางให้ตัวเครื่องนะครับดูดอากาศเข้าไปฟอกได้อย่างสะดวกหรือหากจะแขวนใช้งานด้านหลังเบาะก็สามารถทำได้ทั้งการแขวนแบบสองมุมและสี่มุม โดยจะต้องทำการติดตั้งเมาส์เข้ากับด้านหลังตัวเครื่องเสียก่อน ซึ่งเราก็สามารถติดตั้งได้ง่ายครับด้วยการสังเกตที่ตัวอักษรบนเมาส์กับด้านหลังตัวเครื่อง ประกบติดกันและขันน็อตให้แน่นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการแขวนหลังเบาะนะครับแบบสองมุมก็จะใช้สายรัดนะครับยึดกับที่พิงศีรษะส่วนการแขวนแบบสี่มุมนะจะยึดกับที่พิงศีรษะและตัวเบาะรถซึ่งถ้าใครอยากให้ติดแน่นๆหน่อยนะก็แนะนำให้แขวนแบบสี่มุมน่าจะดีกว่าครับ ส่วนการใช้งานก็ง่ายมากๆเพียงแค่เสียบไฟกับที่จุดบุหรี่จากนั้นเสียบสายเข้ากับตัวเครื่องแล้วเปิดสวิตช์ด้านหลังก็จะสามารถใช้เปิดตัวเครื่องได้แล้วครับซึ่งสายที่ให้มาก็มีความยาวถึง สามจุดห้า เมตรทำให้สามารถที่จะซ่อนสายใต้เบาะรถให้ไม่เกะกะได้แบบสบายๆเลยล่ะครับโดยหลังจากที่เปิดสวิตช์ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะก็ให้แตะ power ด้านหน้าตัวเครื่องครับโดยปุ่มนี้เนี่ยจะสามารถควบคุมการทำงานได้ทั้งการเปิดปิดและก็เร่งระดับแรงลมได้ถึงสองระดับครับซึ่งเมื่อใช้เครื่องวัดค่าคุณภาพอากาศในรถนะครับก็จะเห็นว่าตอนเปิดที่ระดับหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาสักพักนะกว่ามลพิษจะลดลงแต่พอเปิดไประดับสองแล้วเนี่ยค่ามลพิษในรถเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ และด้วยที่ระบบเชื่อมต่อกับตัวรถแล้วนี่ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องตอนใช้งานให้ยุ่งยากเลยครับเพราะว่า Airgle AG ยี่สิบห้า เนี่ยจะเปิดตัวเครื่องพร้อมๆกับการสตาร์ทรถที่โหมด Standby นะครับและปิดการทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเครื่องดับนะครับเรียกได้ว่าสะดวกเอามากๆเลยล่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าในรถเนี่ยมีอุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบห้า องศามันก็จะทำการปิดการทำงานของแท่งไทเทเนียม Pro ยู วี แบบอัตโนมัติและเปิดกลับมาเหมือนเดิมเมื่ออุณหภูมิในรถลดลง หรือถ้าหากเปิดใช้เบอร์สองอยู่มันก็จะลดระดับความแรงลมแบบอัตโนมัติเช่นกันครับแต่สำหรับใครที่อยากขึ้นรถแล้วเจออากาศสะอาดๆเลยเนี่ยก็สามารถติดตั้งให้ Airgle AG ยี่สิบห้า ทำงานแบบอัตโนมัติได้นะครับแต่ในส่วนนี้นะต้องให้ช่างมาดูแลระบบและติดตั้งเพิ่มเติมนั่นเองหรือถ้าใครอยากยกไปตั้งใช้งานที่โต๊ะทำงานนะก็ให้เปลี่ยนเป็นสายปลั๊กแบบสองหัวแล้วหันด้านหน้าตัวเครื่องเข้าหาตัวนะครับเพราะการทำงานของ Airgle AG ยี่สิบห้า นี่ครับจะครอบคลุมพื้นที่ในระยะแค่ สี่ถึงห้า เมตรเท่านั้น สำหรับการดูแลรักษานะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยเพียงแค่ใช้ผ้านะครับชุบน้ำแล้วก็เช็ดที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับส่วนอายุการใช้งานของฟิลเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเองครับแต่ถ้าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะไฟด้านบนก็จะกระพริบนะครับให้เราปิดสวิตช์หลังตัวเครื่องแล้วถอดปลั๊กออก จากนั้นกดที่ถาดฟิลเตอร์ข้างขวาของเครื่องนะครับแล้วก็ดึงฟิลเตอร์และแท่งไทเทเนียม Pro ยู วี ออกมาถอดเปลี่ยนได้เลย จากนั้นนะกดปิดถาดฟิลเตอร์และเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์เครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งและกดปุ่ม power ค้างไว้จนได้ยินเสียงเตือนเรียกก็เสร็จเรียบร้อยครับ คือหลังจากที่ผมเปิดใช้ Airgle AG ยี่สิบห้า นะครับระหว่างขับรถไปด้วยเนี่ยก็พบว่าหายใจ โล่งขึ้นมากเลยครับเพราะว่าผมนี่ก็เป็นคนที่มีภูมิแพ้อากาศอยู่แล้วนะครับก็จะช่วยได้มากเลยทีเดียวแถมตอนเราไปเติมน้ำมันในปั๊มนะครับก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นสารระเหยจากน้ำมันเข้ามาในตัวรถเลยเพราะว่าหลังจากที่เราสตาร์ทรถใหม่อีกรอบนะครับเจ้า Airgle AG ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะกำจัดกลิ่นออกไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศภายในรถนะครับเจ้า Airgle AG ยี่สิบห้า นี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวครับ